สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปน้องคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานความอ่อนแอความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ใจภายในใจของศัตรูนะคะศัตรูของคุณจะเป็นใครก็ได้เป็นคนที่ คิดไม่ดีกับคุณคิดร้ายกับคุณทำไม่ดีกับคุณพูดจาไม่ดีกับคุณนะคะนึกถึงใบหน้าของเขานึกถึงชื่อของเขาแล้วเรามาดูกัน ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ มี Saturn นะคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม สกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำ ซักเซโทเรียสราศีโรนชาวธาตุไฟ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลมพระ ราศีมีนธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 99 2 18 3 22 8 และ 12 ลัคนาราศีไม่มีไม่โดดเด่นไม่เป็นไร เรามาดูพลังงานของเขาคนนี้กัน คนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยคนที่ นะมีความทุกข์อกทุกข์ใจ มีความ อ่อนแอภายในจิตใจนะคะ ศัตรูคนนี้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณ ขอดูคำใบ้นะคะ คำใบ้เกี่ยวกับเขาคนคนนี้ 1นะเป็นรักต่างวัย นะคะคุณและเขามีอายุที่แตกต่างกันเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือว่าคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา หรือว่าเป็นเพื่อนกันในสมัยอดีตนะสมัยเรียนก็ได้หรือว่าเป็นเพื่อนกัน ใน เพื่อนกันในที่ทำงานเก่าสังคมเก่านะคะเป็นคนทางไกลคุณและเขาอยู่ไกลกันอยู่คนละที่ คนคนนี้มีลักษณะของความที่แบบอาจจะชอบกินชอบดื่ม นะคะรูปร่างอวบอ้วนมีความสุขนะสนุกสนาน นะคะชอบทำอาหาร แล้วก็เป็นคนที่น่าที่จะเจอกันในที่ทำงานนะศัตรูของคุณพลังงานโดดเด่นที่ทำงานที่เรียนนะคะแล้วก็เดอะจัดเมนนี่ ไพ่ออกมาในเรื่องของวิบากกรรมเลยเป็นศัตรูของคุณจริงๆนะคะจะต้องเจอกัน เพื่อที่จะมานะคะชำระล้างชดใช้ ซึ่งวิบากกรรมนะที่เคยทำกันในอดีตชาติ นะคะทำไมถึงหมายถึงบอกว่าเป็นอดีตชาติเพราะ6ถ้วยกับเดอะจัดเมนออกมายืนยันบอกว่าคุณเป็นคู่ศัตรูกัน นะในอดีตชาติและจะต้องมาเจอกันเพื่อที่จะมาชดใช้วิบากกรรมกันนะคะแล้วก็จบกันไป แล้วก็จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดู ว่าศัตรูของคุณนะคะรักต่างวัย เพื่อนทางไกล นะคะคนที่ชอบกินชอบดื่มนะคนที่อาจจะมีในเรื่องของการติดการดื่ม ก็ได้ และเป็นเจ้ากรรมนายเวร เขาคนนี้ มีความอ่อนแอ ปกปิดความทุกข์ใจความไม่สบายใจนะปกปิดคุณและสังคมที่รู้จักเนี่ยเป็นเรื่องอะไรเรามาดูเรื่องที่หนึ่งที่เขาปกปิดนะคะ สี่ดาบ เขา นิ่งๆเงียบๆปกปิดเหตุการณ์หรือความสัมพันธ์นะที่จบไปแล้ว นะ ความสัมพันธ์นั้นน่ะที่เขารักมาก นะคะแล้วก็เป็นรักแรกของเขา แล้วเขาก็ปกปิดไว้นะคะไม่ให้ใครรู้ นะคะแล้วก็ความรู้สึก นั้นก็ยังอยู่กับเขาอยู่ตอนนี้นะคะเขายังไม่ลืมนะรักแรกนะคะความรักครั้งแรกที่เป็นมีการแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่นะคะอยู่กินด้วยกันฉันสามีเขาปกปิดเขาไม่เล่าให้ใคร รู้นะคะไม่เล่าเหตุการณ์ไม่เล่าความเจ็บปวดไม่เล่าสาเหตุของการจบการเลิก ให้ใครฟังเลยนะนอกจากคนในครอบครัวนอกจากนะคนที่แบบอยู่กับเขาญาติพ่อแม่พี่น้องเนี่ยถึงจะรู้ความจริงว่าเขาจบแล้วก็เลิกกันไปแล้ว นะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องติดต่อพูดคุยกันเล็กน้อย นะคะ เรื่องที่สองที่เขาปกปิดความอ่อนแอความทุกข์ใจความไม่สบายใจ เขา มีการไปปรึกษา หารือนะคะผู้รู้ หรือว่าเพื่อนของเขานะคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ว่าเขาเนี่ย จะไปเริ่มต้นใหม่ดีไหม เขาเหมือนกับคืออาจจะอยู่คนเดียวไม่ได้ นะคะอยู่คนเดียวแล้วมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจก็เลยอยากจะไปถามเพื่อน นะปรึกษาเพื่อนว่าฉันจะมีแฟนใหม่ดีไหม ฉันจะมีครอบครัวใหม่ดีหรือเปล่า นะคะแล้วแฟนใหม่คนนั้นเนี่ย เป็นคนที่เขาเคยสานสัมพันธ์แล้วนะเหมือนจะไปกลับไปคบกันใหม่อ่ะ แล้วคบกันแบบจริงจังเนี่ยกับคนนั้นเนี่ย จะได้ไหม นะคะไปถามเพื่อน นะคะแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนตอบว่าอะไรนะคะ ถ้าอยากรู้ ต้องเจาะประเด็นกันนะ และ คนที่อ่อนแอเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจเสียใจเขาปกปิดเรื่องอะไร ปกปิดคุณปกปิดสังคมนะคะเขาพยายามที่จะ ทำชีวิตของเขาให้มีความสุข และเขาไม่ต้องการที่จะให้เพื่อนๆหรือว่าคนอื่นๆนะคะมายุ่งมาวุ่นนะเรื่องราวของเขาเรื่องที่มันมีปัญหากันอยู่เนี่ยเรื่องที่มันยังคาราคาซังกันอยู่เนี่ยคนอื่นไม่ต้องมายุ่งกับเขานะเดี๋ยวเขาเคลียร์เองประมาณเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะเขาไม่ต้องการให้ทุกคนมาพูดถึงมาเอ่ยถึงนะมาพูดถึงสาเหตุของความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้ว นะคะสิ่งที่เขาคิดในใจคือตอนนี้นะต้องการที่จะเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง นะใครหน้าไหนก็ห้ามปิปากพูดนะถึงเหตุผลของการจบถึงเหตุผลของการเลิกกับความสัมพันธ์ของเขานะคะไม่ต้องพูดเขาไม่ตอบเขาไม่บอกนะคะใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกเขาไม่รู้ นะคะไม่บอกคุณหรอก และ ความอ่อนแอนะที่เขาปกปิดนะความทุกข์ทรมานใจที่เขาปกปิดคุณและคนอื่นๆนะในเรื่องของการที่ตัวของเขาเนี่ย จริงๆแล้ว เขาน่าที่จะมี นะคะ การที่จะต้องไปรับผิดชอบ นะคะ ในความสัมพันธ์อะแม้จะมีการจบมีการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกัน นะจบกันไปไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งใดๆไม่ได้มีความรักต่อกัน แต่เขาก็ต้องนะมีการที่ กลับไปดูแล นะคะ กลับไปดูแล support ความสัมพันธ์นั้นอยู่นะคะเหมือนกับว่าถ้าแบบไปมีครอบครัวใหม่ไปแต่งงานใหม่ ยังไงเขาก็ต้องกลับมาดูแลความสัมพันธ์ที่แต่งงาน นะความสัมพันธ์ที่อยู่กินด้วยกัน หรือว่าถ้าความสัมพันธ์ใหม่เข้ามา ก็ต้องดูด้วยว่าเขาอะหย่าหรือว่าเลิกนะกับคนเก่าเรียบร้อยแล้วหรือยังเพราะว่ามีการปกปิดหลายสิ่งหลายอย่างนะอาจจะ ยังมีการจดทะเบียนสมรสอยู่นะมีการหยิบยื่นช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่ นะหรือว่ามีความสัมพันธ์อื่นๆหลายๆความสัมพันธ์อยู่ นะคะคุณอาจจะเข้าไปเป็นคนที่3 4 5ก็ได้นะคะฉะนั้นต้องตรวจสอบดีๆนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาปกปิดอยู่นะ ชีวิตค่อนข้างปวดหัวนะจ๊ะ ความอ่อนแอที่เขาปกปิดนะคะเป็นความทุกข์ทรมานใจ แสนสาหัส10ดาบ10ดาบให้ใครรู้ไม่ได้ เพราะถ้าคนอื่นๆรู้นะคะอาจจะมีการที่จะต้องสมน้ำหน้าเขา เพราะว่าการที่ชีวิตรักของเขานะมันจบลง ชีวิตไม่สมบูรณ์แบบนะคะก็อาจจะมาเกิดมาจาก กรรมที่เขาเคยทำก็ได้ใช่ไหม นะเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาทำให้ครอบครัวแตกแยกแตกร้าวนะคะท้ายที่สุดแล้ว นะก็เกิดรักสามเศร้าขึ้นมานะแล้วก็บริหารจัดการไม่ได้ นะสุดท้ายแล้วก็เกิดการเรียกร้องสถานะนะคะในความชัดเจนฉะนั้น เมื่อนะ ทนอยู่กันต่อไปไม่ได้ นะคะต้องมี number one นะในชีวิต เท่านั้นเขาก็เลยเหมือนกับว่า จะต้องเจอวิบากกรรมของการที่แบบ ภรรยาหรือว่าคนรักหรือว่าคนที่มาทีหลังนะซ้อนแล้วซ้อนอีกเนี่ยเรียกร้องถึง สถานะ หรือว่าความชัดเจนนะเมื่อเขาไม่มีให้ ทุกคนก็ต้องจากไปนะทุกคนต้องการ ในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนแล้วก็มั่นคงนะคะถ้าอยู่แบบเนี้ยนะคาราคาซังนะเดี๋ยวไปบ้านนั้นเดี๋ยวไปบ้านนี้นะไม่มีใครอยากจะอยู่ด้วยท้ายที่สุดแล้วก็ต้องนะ จบลงด้วยการนะใช้กฎหมายบังคับนะคะให้เขาต้องเลือก และ ความอ่อนแอที่เขาปกปิดนะคะภายในใจคือ ปัญหาครอบครัวนี่แหละนะความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวที่เขาไม่สามารถที่จะ ประคับประคองนะคะความสมบูรณ์แบบนะของการเป็นครอบครัวได้ นะการมีลูกการมีพ่อมีแม่นะที่อยู่กินด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยนะมันคือความสุขที่สมบูรณ์แบบแล้วแต่เขาไม่สามารถที่จะประคับประคองนะคะให้มันอยู่ต่อไปได้ท้ายที่สุดแล้วเมื่อมันสิ้นวิบากกรรมนะคะชะตากรรมชีวิตนะก็ต้องจบลงนะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือว่าคนคนนั้นนะเขาควรค่าที่จะนะคะได้รับความเคารพนะได้รับการยกย่อง นะไม่ใช่ถูกหักหลังนะคะถูก เรียกว่าถูกมือที่สามถูกสวมเขาอะไรก็แล้วแต่นะจากที่ชีวิตเคย มีความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบตอนนี้ก็เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้นะที่ติดเหล้าเมายากินเที่ยวดื่มนะสัมมเลเทเมา นะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะนี่คือสิ่งที่เขาปกปิดอยู่ และนะคะความอ่อนแอความทุกข์ทรมานใจที่เขาปกปิดคุณ ก็จะเป็นในเรื่องของความดื้อเอาแต่ใจตัวเขาเองนี่แหละนะที่คิดอยากจะทำอะไรก็ทำ นะจนมันเหมือนกับว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะท้ายที่สุดแล้วนะก็เกิดความสูญเสีย นะเกิดความที่ทำให้ชีวิตของเขาล้มเหลวทั้งๆที่เหมือนกับ หน้าที่การงานก็ดีนะความมั่นคงก็มีการเงินก็มั่งคั่งนะเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะแต่ใช้ชีวิตแบบประมาท หลงระเริงนะคะในลาภยศกลิ่นนะลาภยศสรรเสริญนะคะแสงสีเสียงความโดดเด่นนะท้ายที่สุดแล้วชีวิตนะก็มาถึงนะจุดจบ นะของเส้นทางชะตากรรมนะคะเจอวิบากกรรมเจอความทุกข์ยากเจอความลำบากใจนะจะรวยจะประสบความสำเร็จนะแต่ชีวิตก็แตกแยกแตกร้าวไม่มีความสุขไม่สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนรู้มา บริหารจัดการชีวิตครอบครัว ให้มีความสงบร่มเย็นได้นะก็เกิดปัญหาครอบครัวแตกแยกแตกร้าวนะคะ ประคับประคองไม่ได้ดูแลไม่ได้นะคะรักแท้ดูแลไม่ได้ และคนอ่อนแอ นะคะ เขาต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจเพราะ ตัวเขาไม่รู้จักพอค่ะ <laughs> นะมีหนึ่งแล้วอยากมีสองมีสองแล้วอยากมีสามและมีสี่และมีห้า นะเห็นไหม มีคนที่หนึ่งแล้วก็อยากมีคนที่สอง นะมีคนที่สองก็อยากจะไปมีคนที่สามนะคะคนที่สี่ก็โผล่มาอีก นะนี่คือพฤติกรรมการหลงผิดนะคะหลงผิดในอบายมุขนะคะกามอารมณ์ความต้องการ ความอยากได้กิเลสตัณหาต่างๆของเขา นะหมกมุ่นอยู่แต่ในเรื่องของกามอารมณ์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเปลี่ยนคู่รักเปลี่ยนคู่นอนบ่อย นะคะ ก็ไม่รู้ว่านะกี่คนจนชีวิตเนี่ยคือแบบเรียกว่าเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่แต่ นะคะคู่รักคนรักกามอารมณ์ ชีวิตไม่รู้จักพอทั้งที่การงานการเงินมั่นคงครอบครัว สมบูรณ์แบบแล้วแต่ยังใช้ชีวิตแบบเสเพลอ่ะเหมือนวัยรุ่นอ่ะเหมือนกินเที่ยวดื่มเหมือน มีความรู้มีความฉลาดมีความสามารถเก่งนะแต่ไปใช้ในทิศทางที่ผิด ท้ายที่สุดแล้วชีวิตก็ผิดพลาดล้มเหลวนะไม่เป็นโลไม่เป็นพาย กลับมาใช้ชีวิตแบบ วัยรุ่น นะคะสัมมเลเทเมานะคะเป็นพลังงานของแบบเด็กอะแก่แล้วนะคะก็ยังมีความคิดมีความเป็นเด็กอยู่ นะไม่อยากจะรับผิดชอบอะไร แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถนะคะ คือเป็นคนที่ขยันทำมาหากินแหละแต่ใช้ไปในทิศทางที่ผิดไงไปโปรยเสน่ห์ไปหว่านเสน่ห์สาวๆนะคะลุ่มหลงมัวเมา สิ่งต่างๆจึงทำให้ชีวิตเรียกว่า พังนะคะนี่คือสิ่งที่เขาปกปิดมาดูซิว่า ชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรเนี่ย Page of Wands เนี่ยกลายเป็นเด็กไปเลย เจอวิบากกรรมนะคะเจอชะตากรรม เรียกว่าทำให้ตัวของเขาเนี่ยคือแบบ เมื่อได้เขาได้เรียนรู้ชะตากรรมวิบากกรรมแล้ว ตัวของเขาก็จะตื่นรู้นะ จะรู้ว่าชีวิตต้องทำอะไร ต้องพัฒนาสิ่งไหนต้องก้าวไปเส้นทางไหน จะต้องเลือกนะคะเลือกโอกาสเลือกความสำเร็จเลือกนะสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ นะจะเลือกกินดีอยู่ดีมีความสุขหรือว่าจะเลือกครอบครัวหรือว่าจะเลือกนะคะอะไรที่มันสมบูรณ์แบบนะคะเห็นไหม เรียกว่า เป็นคนที่ เอาตัวไม่รอด นะคะ เป็นคนที่ใช้ความรู้ความสามารถไปในทิศทางที่ผิด ท้ายที่สุดแล้วนะชีวิตก็เหมือนกับ อยู่กับหลายสิ่งหลายอย่างนะคะที่เหมือนกับลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสตัณหาต่างๆนี่คือสิ่งที่เขาปกปิดคุณหรือว่าคุณอาจจะ เข้าไปเกี่ยวข้องนะกับคนที่เขาแบบมีความสัมพันธ์หลายๆความสัมพันธ์ นะคะมีคนรักมีคนคุยหลายๆคนแล้วปิดบังคุณ ไม่เลือกใครสักคนหนึ่งนะคะท้ายที่สุดแล้วชีวิตเขาก็จะไม่เหลือใครนะคะก็เป็นวณิพกพเนจรนี่คือ สิ่งที่เขาปกปิดคุณฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ